สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกมสงคราม Camera ปะทะ Toilet กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตใหม่นะฮะนะซึ่งก็บอกเลยว่านั่นก็คือนี่การอัปเดตสุดยิ่งใหญ่ไม่ใช่ด้านหน้านะแต่คือด้านหลังเว้ยนี่นะครับนะมันคือไอตัวละคร Drill Titan นะครับนะเออหรือว่าตัวละครที่มาจาก Multiverse เอ่อ Dom Studio นะฮะซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นไททันอีกตัวหนึ่งที่โหดมากเลยนะครับนะระดับการคิวนี่ต้องการถึง หมื่นแปดคิวเลยเหรอนะครับนะแต่เราสามารถซื้อได้นะครับด้วย Roblox แค่หกร้อยนะครับนะเออและการอัปเดตต่อไปนะครับก็มีตัวนี้ด้วยนะฮะ Titan Camera นะครับนะซึ่งมีโล่อ่ะและส่วนต่อไปก็อยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับนั่นก็คือนี่อัปเดตคริสต์มาสนะครับนะนี่มีตัวละคร Snowman ด้วยนะครับเป็นไททันแม่งมาได้ไงวะนะฮะนะเออแต่ไม่รู้มันจะโหดขนาดไหนนะครับนะแต่ที่สำคัญในวันนี้มีตัวละครหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับซึ่งนั่นก็คือ ตุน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 บักดี้ตูมโอ้พระเจ้าช่วยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นตัวอะไรสักอย่างจาก multiverse หนึ่งนะครับนะโอ้โหแล้วผมไม่รู้ว่ามันเข้าได้ยังไงนะครับนะเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับเป็นเขตกักกันนะครับนะอาจจะปลดล็อกในคราวหลังหรือว่าอาจจะต้องคิวได้ถึงแสนคิวนะครับนะเพื่อมาปลดล็อกไอ้นกฮู้นี่แล้วก็เออเข้าตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เคยเห็นใครได้เลยนะครับสักคนนะครับกับไอ้ตัวใหญ่ตัวนี้อ่าท่านผู้ชมเท่าที่ผมได้รู้มาเนี่ยปรากฏว่ามันมาจากช่องเวอร์แลนด์นะครับนะซึ่งตอนนี้ทำไมมันอัดพวกเดียวกันวะเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ตัวดีเหรอเออตอนนี้ซีนีมาคือโอ้โห ดูมันดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวมันใหญ่มากมากด้วยนะครับนะดูดิมัน warp มาได้ด้วยซึ่งผมไม่รู้ชื่อมันนะครับแต่มันคล้ายๆไต ไททันเลยว่ะแต่คนสร้างเขาก็บอกเลยนะครับว่ามันตัวนี้มันไม่ใช่ไตไททันนะครับนะเออนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมโอเคเอาล่ะนะเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงอ่ะเอาล่ะเริ่มจากตัวแรกนะครับนะเจ้า Snowman นะครับดูซิมันจะโหดขนาดไหนวะตู้มมาแล้วนะครับนะโอ้ด่านใหม่ เอาละเว้ยโอ้โหด่านด่านใหม่นะครับนะเป็นด่าน Snowman โอ้โหไฟกันเละเลยนะครับนะทำอะไรได้ปุ๊บเอา เอาท่าหนึ่งคือตั้งป้อมนะครับนะตั้งป้อมเป็นป้อมแบบยิงลูกบอล snow นะครับนะโอ้โหเอาละเว้ยนะครับนะเออท่าที่สองคืออะไรท่าที่สองก็คือต่อยธรรมดานะครับนะเออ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 นี่เนี่ยตบไปดิตายนะครับท่าที่สามคืออะไร snow claw เหรอคืออะไรนะตุ้มอ๋อยิง snow ออกมานะครับนะไอ้นี่ทำอะไรสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีกับผีไม่ดีตบไปดีตายนะครับนะเฮ้ยไอ้แม่เหล็กไอ้แม่เหล็กไอ้แม่เหล็กนี่มาจากเออดอมสตูดิโอนะครับนะ Multiverse ดอมสตูดิโออุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิมาดิตั้งป้อมยิงมันเลยตั้งป้อมยิงกับมันแล้วลูกตั้งป้อมยิงมันยิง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 นะครับนะโอ้โหเอาละเออเรียบร้อยไอ้แม่เหล็กนี้แม่งเก่งนะเนี่ยนี่ตบมันเออตบมันตบมันโอ้โหโอ้โห เราไม่สู้ไอ้แม่เหล็กหรือไงวะไอ้แม่เหล็กมันมันแค่ สามพัน คิวเองไม่ใช่เหรอเอาเราพวกเราไปเร็วตบหน้ามันตั้งป้อมตั้งป้อมยิงใส่มันตั้งป้อมยิงมันเออตั้งป้อมยิงมันเออเอาล่ะตอนนี้เราตั้งป้อมยิงมันได้แล้วนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปถ้าเรามีป้อมเยอะๆเอ้ากูตายเอ้าตะกี้ไอ้นักประดิษฐ์นี่นะไอ้นักประดิษฐ์ไม่ได้อยู่ทีมเราเหรออ๋อมันอยู่ฝ่าย Skibidi นี่หว่าลืมไป อ่ะเอาล่ะสำหรับ snowman เล่นพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับนะต่อมาเออผมจะลองเอ่อเล่นไอ้ไททันนี้แล้วกันผมยังไม่เคยซื้อมันเลยนะครับอ้าว ซื้อตอนไหนวะอ๋อผมเก็บคิวได้ถึงหรือเปล่านะครับเอาล่ะนี่ฉันมี shield เว้ย shield ที่สามารถก็ได้ทุกอย่างเฮ้ย ดู มีซานต้าด้วยเป็น Skibidi เวอร์ชันซานต้านะครับนะโหตอนนี้ฉันถือโล่ฉันกันได้ทุกอย่างนี่นี่ปล่อย Flame Boy ไปตุ้มนี่กันกันกันโจมตีกันกันโจมตีเฮ้ยกันได้ด้วยกันได้นะครับนะเออกันกันแอะกันได้กับผีมึงดิกูตายในนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าสังเกตนะครับสกอร์สูงสุดเนี่ยอยู่กับไอดีนะครับนะโอ้โห สี่หมื่นหกพัน นี่ถือว่าโคตรเยอะแล้วนะ สองหมื่นห้าพัน นี่จะเก็บได้ยังไงยังไม่รู้เลยนะครับแต่ระดับแสนคือใครจะไปเก็บได้วะนะท่านผู้ชมอ่ะเอาล่ะถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะเล่นไอ้ตัวนี้อ้าวไอ้ตัวนี้ต้องรอยี่สิบห้าวิงั้นไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเอาล่ะซึ่งฝั่งนี้ดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปะดะปั๊บปั๊บปั๊บนะครับไม่แค่ตัวเดียวนะครับนะนั่นก็คือ Santa Toilet เนาะตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ห้าพัน เท่ากันเลยกับเจ้า snowman ตะกี้นี่นี่มาแล้วนะครับอ่าท่าแรกหัวโขกนะครับท่าที่สองโยนกล่องของขวัญตูมออกมาเป็นระเบิดนี่ไอ้นี่นี่โยนไปเลยเออตูมอ่ะโยนไปอีกเป็นไงเป็นระเบิดนะครับตูมอ่าไอซีนีมาเป็นไรมั่งไหมเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยว่ะอ้าวมันบั๊กนี่ว่ะนะครับนะเอาเราพวกเราโยนใส่มันโยนเลยซานต้าเลเซอร์นี่ปล่อยตาปล่อยปล่อยปล่อยตาเลเลเซอร์ได้ด้วยนะครับนะเอาละกิ้วดิเอาดิเอาดิอ่ะปล่อยไประเบิดตูมตูมนะครับนะปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปแล้วปล่อยไปได้รัวๆด้วยนะครับนะโหนะครับนะเฮ้ยไททันนาฬิกามาพวกเราแซนต้าแอะกูตายไปแล้วพวกเราแซนต้ายูฮูยูฮูยูฮูยูยูฮู จะตายซะเจ้าตายไททันนี่ปล่อยตาเลเซอร์ใส่ระเบิดใส่เลยยมลุมโยนระเบิดใส่นะครับตูมตูมเอาไปกินเอาไปกินเอาตายว่ะมันตายระเบิด Santa ว่ะ Santa Toilet นะครับนะเออตอนนี้พวกของเราพวกของเราอยู่ไหนเออตอนนี้เห็นมันแล้วจัดการเจ้าซีนีมาซะตูมโอ้เพื่อนเราแม่งระเบิดตัวครั้งเดียวตายทั้งวงเลยว่ะ นะครับนะตอนนี้พวกเราโดนโจมตีอย่างหนักพวกเราโยนระเบิดใส่มันโยนระเบิดดูที่ระเบิดแรงแค่ไหนตูมเป็นไงตายไหมตายไหมตายไหมผมจะลองโยนระเบิดใส่ไอ้ไตไททันดูนะครับนะอ่ะใส่ไอ้แคมเมล่าก็ได้อาจจะแรงก็ได้นะครับนะดูสิตูมจากเลือดเต็มๆนะครับนะก็ถือว่าลด รถอุ้ยรถเยอะอยู่นะ โยนประมาณสี่รอบคือตายเลยนะผมว่าเนี่ยเอาล่ะถึงเวลาแล้วนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นฝั่งดีมั่งนะครับนะคราวนี้ผมจะซื้อมันนะครับแต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้รอแป๊บเอาละท่านผู้ชมผมจะต้องเป็นคนกดได้เท่านั้นมาสาม สอง หนึ่งอ่ะจึ๊บนี่เออซื้อไปเลยนะครับรวยซะเปล่าฮับตุ้มเรียบร้อยโอเคมาได้แล้วนะครับนะมาดูซิว่าโอ้ฉันคือนักขุดเจาะ แห่ง Multiverse ดอมสตูดิโอดูซินะครับท่าหนึ่งคือดิวนะครับคือเจาะเลยท่าหนึ่งทำไม่ได้ดูสิฮึบย่อนี่อ๋ออุ้ยเจาะลงพื้นเอาดิไอ้นี่บอกแม่งหายไปไหนวะเออกูจะบ้าตายเอาละตาฉันมากดีนี่นี่นี่ทำพื้นให้เป็นแผ่นดินไหวนะครับนะเหมือนในซีรีส์เลยซีรีส์ก็คือกดลงไปที่พื้นแล้วก็เขย่านะครับนะพื้นเกิดแผ่นดินไหวนะครับนะแล้วต่อมานี่ก็อะไรถ้าเจาะเหรอเจาะแบบโจมตีเหรอไม่ได้เป็นมุดนะครับนะเอาล่ะเราขอมุดเข้าไปก่อนมุดฮึบนี่ไอ้แมสแกเจอดีแน่อ้าวตายก่อนนะครับนะเอาล่ะไอ้นี่ก็ได้มาดิสิ นี่แน่โอ้โห เออเอาละแกจะไปไหนกูจะหนีมึงยังไงเล่ามานี่นี่แน่แกจะหนีไปไหนอยู่นิ่งๆนี่สั่นสะเทือนสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนนี่ตายซะนี่แน่ห้ามหนีเฮ้ยไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดฮึบ ฮึบนี่ข้าจะวาร์ปไปอยู่ด้านหลังเจ้าไม่ได้วาร์ปสิข้ามุดดินเว้ยเอาละพลังฮึบนี่แผ่นดินไหวนี่โอ้โหโดนระเบิดเต็มๆเลยว่ะแล้วท่าที่สี่ก็จะเป็น jetpack นะครับนะเออก็ลอยได้นะครับนะเออแล้วจากนั้นก็แผ่นดินไหวกลางวงนี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงแอะกูตายเป็นไงล่ะนะครับนะกูตายเองเลยนึกว่าจะแน่ที่จริงก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดีหว่านะครับนะไอ้ขุดเจาะเนี่ยนะฮะเออผมอยากเล่นอันนี้มากกว่าไททันเนี่ยโอ้บันโถเอ้ยไม่มีให้ซื้อหรือไงวะใครจะเก็บได้เพราะสองหมื่นห้าเออมีน้องๆคนไหนสนใจอยากเล่นรหัสผมบ้างไปปั๊มคิวให้ผมทีสิเออให้ได้สักสองหมื่นห้าเนี่ยไปอ่ะในระหว่างนี้เล่น cinema ก็ได้ว่ามาแล้ว cinema มาแล้วเว้ยเออข้าจะว้าไปจัดการทุกตัวนะครับนะทำไม ฝั่ง Skibidi ทำไมกากจังเลยวะนะครับนะฝั่ง Skibidi แม่งโคตรกากเลยดูดิดูดิโอ้โหโดนแคมเมล่าไล่ต้อนนะครับมันจะระเบิดตัวระวังระวังมันจะระเบิดตัวหนีแล้วหนีแล้วมันจะระเบิดตัวทุกคนหนีออกจากวงนั้นนะครับนะโอ้โหไอ้นักประดิษฐ์นี่มันระเบิดตัวทีนี่รู้เรื่องไม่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 มันจะระเบิดตัวฉันไม่ไม่นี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 ่เอื้อโอ้โห อ่ะเอาล่ะต่อมานะครับนะโอ้โห โอ้โหไอ้พวกแคมเมล่าเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยเอาล่ะเต็มนักใช่ไหมแก เตรียมตัวโดนระเบิดจังกี้คังแน่นอนกูพูดอะไรวะเนี่ยนะครับนะเออต่อยไปดิอ้าวมุดมุดมุดดินหนีว่ะมันมุดดินหนีว่ะท่านผู้ชมเอาล่ะฉันเห็นแกแล้วแกมาเจอกับฉันไอ้ดริวนะครับนะแม่งมุดหนีตลอดเลยทำไมมันชอบมุดหนีวะอ่ะกูก็จะ warp ตามมึงไปแล้วกันนะปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่นี่โดนซะนี่นี่โอ้โหแผ่นดินไหววู้ดูเลือดดิเลือดมันทำเราลดเยอะเลยอะตะเกียนะครับนะโอ้โหร้ายกาจนะเนี่ยนะครับนะโอเคเอาละก็ถือว่าไม่แน่นอนหรอกเออเรายังแข็งแกร่งกว่านี่ตบมาเลยมามาระเบิดตัวต้มเออก่อนตายขอระเบิดตัวก่อนเลยเว้ยโอ้ช่วยด้วยครับมันเอานี้มาจีผมจีงั้นเหรอตบโดนตบไปดิเตะไปดิต่อยไปดิเออไอตัวนี้มันตีเร็วนะครับนะความเจ๋งของมันเนี่ยนะครับนะเอาล่ะต่อมาเจ้าหมอนี่เออเอาละหลบก่อนหลบก่อนนะครับนะโอ้มันอยู่ไหนวะนะครับนะเอาละถึงเวลาข้าจะระเบิดตัวแล้วสามสองหนึ่งตูมเรียบร้อยนะครับตายเออไอ snowman ก็ตายด้วยนะครับตะกี้เอาล่ะเขาเล่นเจ้าลาวาดีกว่านะครับนะลาวามันมันชิลสุดแล้วมันแค่เออเดินไปเรื่อยๆนะครับนะใครที่โดนลาวาก็บอกเลยว่าแรงมากนะครับนี่เดินไปเรื่อยๆนี่อะไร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 คิริโตะนะครับนะคิริโตะบอกตะกี้กูเดินผ่านอะไรวะเดินผ่านลาวายังไงล่ะตายเรียบร้อยไอ้นี่ไอ้นี่บอกอ๋อบ่อยกูร้อนอ่าเรียบร้อยใครอยากเดินผ่านลาวาบ้างมานี่ครับตูมตายหมดนะครับถ้าใครเดินผ่านลาวาแบบผมเนี่ยเอาละตอนนี้นะครับถึงเวลาที่ผมจะเผด็จศึกผมจะจัดการไอ้ดิวมันซะนะครับนะนี่นี่วางมานี่โอ้โหไอ้ดิวแม่งตายว่ะกรากว่านะครับนะมีใครสู้กับฉันอีกไหมโอ้ฮ่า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 มาเลยนี่แน่ใครอยากสู้กับฉันเตะหน้าไปดิต่อยไปดิโอ้ฮ่าฮ่าฮ่ามามาอีกไหมเออเออระเบิดตัวแม่งเลยแล้วกันตรงนี้แหละเฮ้ยโต้มโอ้โหนี่บอกกูเพิ่งจะได้ตัวมากูกว่าจะได้ตัวนะเว้ยเฮ้ยเอ้า ทำไมมันเดินเฉยวะน่ะเอ้าเลือดมันหมดแล้วไม่ใช่หรอตะกี้อะไรวะ อย่างนี้ต้องเอามนุษย์เหล็กไปสู้กับมันนะครับนะเฮ้ยว่าแต่อันนี้คืออะไรเอ้า ไอตัวนี้ด้านหลังเปลี่ยนแล้วเว้ยเฮ้ยเป็น fish เว้ยเฮ้ยเออฝั่งแคมเมล่าเนี่ยใช้เป็นนกฮูกฝั่ง Toilet ใช้เป็น fish ซึ่ง fish หน้าตาแม่งหน้าตาเหียกมากเลยเอาละถึงเวลาแล้วที่จะจะใช้นี่เฮ้ยไอแม่เหล็กแห่งนี่ดรอมนะครับนะเออนี่นี่ผมบอกเลยว่าไอ้นี่ตีแรงมากนะครับนี่นี่โอ้ยโอ้โหเจอเจอซีนีมาไปดอกเดียวตายเลยกู ผมว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันทำให้ map มันใกล้กันเกินไปนะครับนะเออเอาละมาต่อมาอันนี้คืออะไรนะครับนะเออต่อมา ฉันจะกลายเป็นโฮ่ฮ่าฮ่าฮ่าไอตัวนี้เองละกันนะครับนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยป้อมแม่งตีแรงว่ะป้อมมันตีแรงว่ะป้อมไอ snowman ตีแรงนะเนี่ยเราสามารถพังป้อมได้ไหมนี่พังป้อมพังป้อมพังป้อมแอะกูตายต้องฆ่ามันนะครับถึงจะพังป้อมได้ ปืนหยุดเวลาตอนนี้นะครับนะโอ้ยเพื่อนกำลังโดนดิวไล่นี่แน่แข็งไปดิเจอฉันหน่อยเป็นไงไอ้นี่นี่ครับตายไปดิมันต้องเจอผมนะครับนะโอ้ยดิวบอกโอ้แกบังอาจนี่เจอพลังซีนีมาเป็นไงโอ้โห ดิวแข็งนะเนี่ยปกตินะครับตัวแบบว่าที่ไม่เก่งมากเนี่ยโดนแบบพลังซีนีมาผมน่าจะตายไปแล้วนะครับนะโอ้โหตะกี้แม่งเดินเข้ามาต่อยผมเลยสงสัยมันเป็นเหมือนรถถังอ่ะแข็งมากต่อมาผมขอเล่นดิวอีกดีกว่านะครับนะดิวแม่งชอบว่ะมันตลกดีนะครับนะโอ้ตุ้ม ตุ้มข้าคือแทงของที่นี่วับโอ้โหไม่ได้วับเว้ยนี่ข้ามุดดินมาตรงนี้แล้วแกจะหนีไปไหนอ้าฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวหนีไปไหนคิดว่าหนีรอดอย่างนั้นเหรอ กูจะหนีรอดไหมเนี่ยนะครับนะฮะแกหนีไม่รอดแล้วพลังแผ่นดินไหวจ้า เออช่วยด้วยแอะตายหมดนะครับนะฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อไม่เคยจะสู้กับฉันไหม มานี่สิไอ้หนูฮึบมุดดินประจึบโอ้โห พวกเรามันอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับนะอ้าวบินหนีแกบินฉันบินเอาดิต่างคนต่างบินมาดิ เอาละทุบพื้นโอ้โหว้าพวกเราแผ่นดินไหว นะครับนะโอ้โห ผมว่า snowman เนี่ยเจ๋งนะครับนะเรามีป้อมนะฮะป้อมสุดเจ๋งเลยที่ไอ้พวกนั้นมันจะแบบแบบลืมไปอ่ะว่าเราสามารถตั้งป้อมได้นะครับนี่แล้วยิงนี่ยิงแรงด้วยนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เออยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนะครับนะเออยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปเออตายไปดินะครับนะยิงมันเข้าไปเออป้อมยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปเออเอาละตั้งป้อมอ้าวป้อมมีวันหมดอายุด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าพวกแคมเมล่ามันเยอะเกินไปแล้วผมจะต้องชำระล้างพวกมันแล้วนะครับนะมานี่ดิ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 โอ้อะไรเนี่ยนี่แน่โอ้โหต่อยเทียครึ่งหลอดนะครับนะตีโคตรแรงเลยตีบ้าเลยตีบ้าตีบอเลยตีแรงมากนะครับนะเอาละต่อมาขอเปลี่ยนเซิร์ฟมาเล่นเจ้าอันนี้ละกันแซนต้านะครับนะเอาละพวกเราพวกเราจะโยนระเบิดใส่มันนี่แน่เป็นไงล่ะฮะไอแคเมล่าโง่ฮะนี่แน่โยนไปนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรกัดกูอยู่วะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้มันมีตัวอะไรบ้าอยู่ตรงนี้วะเนี่ยโอ้แซนต้าหวัดดีจ้านะครับตูมโอ้โหระเบิดเราแรงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับโยนไปโยนไปมันตายบ้างไหมเนี่ยเออตายว่ะเอาล่ะตอนนี้แซนต้าต้องปกป้องนี่จีแมนของเรานะครับนะอึ๊บเอานี่แน่โอ้โหโอ้โหตายตายแซนต้ากูหนีแล้วมันจะมาฆ่าเราแล้วไอ้ดิวเนี่ยนะครับปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดแอะตาย เอาล่ะท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วนะครับนะผมจะเล่นดิวเป็นตัวสุดท้ายนะครับของการปิดคลิปนี้เออแล้วคุณจะได้รู้ว่าไอ้ดิวนี้ จากจักรวาลของดรอมโหดขนาดไหนดิโอ้ข้ามาแล้วตุ่ม ตุ่ม ตุ่มโหข้าจะมุดไปหาพวกสกิบิดีเอาละแล้วก็บอกให้พวกมันรู้ว่าแผ่นดินไหวคืออะไรอ้าวสกิบิดีหายไปไหนวะหมดวะเนี่ยเอา อ๋อมันฉันจะเห็นซานต้ามันซ่อนตัวอยู่ตรงนี้แฮะพลังอย่านี่นี่นี่เป็นไงโอ้โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มโอ้ไม่ตายด้วยนี่แน่แอะกูตายแทนแม่งเอ้ยไม่คุ้มเลย อ่าเอาละท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับในการเล่นเอ่อสงครามระหว่าง Camera กับ Toilet นะครับก็ได้มีการอัปเดตนี่แหละนะฮะเป็นเจ้าดิวนะครับนะซึ่งก็อยากเข้ามานะเว้ยนี่แน่ตบทีเดียวตายเออก็หนุกดีนะครับนะกับเออเทศกาลคริสต์มาสมีซานต้ามี snowman ออกมาให้เราเล่นนะครับนะแล้วก็ตัวใหม่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนะที่มาจาก multiverse อื่นเออที่ไม่ใช่ไตไททันตัวเบอเริ่มเลยโอเคแต่ก็ต้องเก็บคิวถึงเป็นแสนนะครับนะเออโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกชนเอ้ยขอให้ทุกคนสนุกกับปีใหม่นี้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย